สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นผ่าน stage ครับ โดยโปโลอมตะกับโปพายุนะครับ เดี๋ยวจะสอนทำโปพายุกับโลอมตะให้นะครับ ที่ผมมาถึงได้ด่าน stage สุดท้ายเนี่ยโอ้โห เลยครับ แสวงหาโปโลโปอะไรหา ได้มาก็มาถึงด่านสุดท้ายนะครับ ก่อนอื่นคุณต้องโหลด ก่อนนะครับถึงคุณจะทำโปรนี้ได้นะครับ งั้นก็อย่ารอช้านะครับผมจะไปเล่นแล้วนะครับ มาดูกันมันจะกระตุกกระตุกเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปแบบว่าให้มันชนะเลยนะครับ นี่นะครับด่านสุดท้ายครับดูแต่ละคน มัดซุปเปอร์ มา99โอ้ดูของผมนี่17 26 27ก็เข้ากันไปนะครับ แบบนี้เอาเพื่อนไปครับกดเลยครับ โปรเนี่ยครับก่อนอื่นคุณต้องกดไปว่า กดพายุเลยนะครับพายุครับแล้วกด แร่เลยครับ ตามนี้ครับนี่นะครับโปรพายุครับ ส่วนโปโลเดี๋ยวผม นะครับ คุณต้องก็ปล่อยตัวที่ว่าคุณต้องเอาตัวที่มันตีใกล้นะ โอ้ยแหลก นี่นะครับคุณก็ปล่อยเพื่อนไปเลยครับ นะครับ คุณก็ปล่อยนี่ไปเลย คนรอให้น้ำแข็งฟิตหายคุณก็กดโล่เลยนะครับ จังหวะนี้กดโล่เลยครับโอ้ไม่ทันครับ ไม่ทัน เลยครับ ผมขอแบบว่าพักก่อนก็มาต่อกันเลยนะครับ โอ้เมื่อกี้แย่หน่อย นี่นะครับ แบบว่าเนี่ยโล่อมตะเนี่ยคุณกดไปได้เรื่อยๆจนว่า ไอ้เส้นเป็นสีเหลืองๆหายเนี่ย นี่นะหายแล้วครับแบบว่าไอ้ตัว ติดแต่ว่าโล่อมตะติดอมตะหมดเลยนะครับส่วนตัวที่กดมาข้างหลังเนี่ยมันจะไม่ติดโล่อมตะนะครับมันจะตายครับส่วนตัวข้างหน้านี่มันจะติดโล่แบบว่าไม่ตายนะครับ ครับ ก็มาต่อเพราะว่าผมจะตัดคลิปไปนะ ว่าแบบนี้มันกระตุกเกินอ่ะ ให้แบบว่าฐานมันเหลือนิดนึงนะครับขอตัด คลิปก็มาต่อกันเลยนะครับนี่ครับโหดูผ่านไป10 กว่านาทีแล้วยังลดไปแค่นี้อยู่อ่ะ งั้นขอตัดคลิปเองนะครับนี่ให้คนเห็นเห็นไหมเรนเจอร์ผมมันไม่ตายเลยเนี่ยเมื่อกี้ เนี่ยไอ้กวางเนี่ยงั้นขอตัดคลิปไปนิดอีกนิดนึงนะครับ อย่าว่ากันนะครับที่ผมใช้โปรผมกากไง มีตัว8ดาวแบบว่าโหดๆไงผมกากไงผมถึงใช้โปรนะครับ ครับก็ขอตัดไปหน่อยอีกหน่อยนะครับก็มาต่อกันอีกแล้วนะครับนี่นะครับจะชนะแหละครับ นี่เดี๋ยว ผมกระตุก แบบว่าเรนเจอร์มันเยอะมันกระตุกมากเลยเนี่ย ผมขอแนะนำครับไอตัวที่ มันใช้นะคุณใช้ว่าตัวที่มันตีใกล้ๆแบบว่าใช้โปรนะ ตีตัวที่มันอยู่ใกล้ๆตัวอยู่ใกล้ๆมันตีแบบว่าตีแรงๆอ่ะ มันจะตีถึงฐานอ่ะตัวไกลมันแหลกนะครับมันกระตุกมากเลยใช่ไหมบางทีอาจจะ เด้งแล้วเนี่ย นี่ชนะแล้วครับ อย่าว่ากันนะครับที่ผมใช้โปรนะครับ ถ้าคุณอยากได้เดี๋ยว คุณต้องโหลดเวอร์ชัน 2.3.6 มาก่อนครับ ดูนะ ด่านสุดท้ายมันจะได้อะไร บ้าง ขึ้นเวลเลย โอ้ไม่ได้หรอกผมก็น่าจะได้เพชรซะอีก โอ้ย ลุ้นตั้งนาน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย นะครับของครับบ๊ายบาย